ทุกคนคะระหว่างเราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางเราแล้วนะคะ เราเห็นกระเช้าแล้ว มันมาจากสายสลิงเคเบิลตรงนี้ ตึกเหลืองๆตรงนี้ค่ะ หลังจากที่เราเตร็ดเตร่ระหว่างทางนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพาไปขึ้นกระเช้ากันค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างบนค่ะ บอกก่อนว่าที่แรกเราอยู่หัวสะพานฝั่งนู้น เราบอกว่า เฮ้ย ไอกระเช้าอ่ะไกลมากเลยนะ เราจะเดินไหม ที่ไหนได้ เดินมาอีกฝั่งหนึ่งของไอสะพาน เดินขึ้นดอยลงดอยเที่ยวไปรับสองหมู่บ้านกินข้าวแล้วมื้อหนึ่ง ตอนนี้ดีใจค่ะ จะถึงแล้ว โอ้รวมๆแล้วเราเดินประมาณสองโลกว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> น้องบอกขาเริ่มแข็งแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเจอกันข้างบนค่ะ ตรงกระเช้า ที่เราขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะคะ ตรงที่จะเข้ากระเช้า แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อตั๋วอีกแล้วนะคะ เพราะว่าต้องใช้พาสปอร์ตในการขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครไม่มีพาสปอร์ตมาก็สามารถที่จะมาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะ ตรงนี้นะคะ เพราะเราจะเลือกขาไปขาเดียวหรือว่าไปกลับนะคะ นี่คือตั๋วที่ได้นะคะ นี้ตั๋วอันนึงสามารถใช้ได้สองคนนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกว่าไปกี่คน เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนแล้วเราไม่มีตั๋วใช่ไหมคะ ก็จะกดซื้อตั๋วจากในแอปพลิเคชันก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องให้ลงมาหาเจ้าหน้าที่ข้างล่าง ลงมาข้างล่างเจ้าหน้าที่บอกว่าให้มาสแกนตรงตู้นี้ข้างนอก เราก็เลยบอกว่า เราก็เลยบอกว่าเราอ่ะเป็น เป็น เป็นคนต่างชาติ เขาบอกว่าแล้วเอาพาสปอร์ตมาไหมอะไรเงี้ย เขาก็ถาม เราก็ไม่ได้ถือพาสปอร์ตมาด้วย แต่ว่าเรามีรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายพาสปอร์ตเก็บไว้ในมือถือก็เลยสามารถใช้อันนั้นได้ เราซื้อตั๋ว ตอนนี้เรามาสองคน ก็ เอ่อ สามารถใช้หมายเลขพาสปอร์ตหนึ่งอัน สามารถซื้อตั๋วกี่ใบก็ได้นะคะ ตั๋วขาไปขาเดียวสามสิบหยวนนะคะ ถ้าไปกลับก็ห้าสิบหยวน เดี๋ยวเราไปข้างบนกันค่ะ คน อ๋อไม่ใช่สองคนนั้นที่เราเดินไปพร้อมกันกับเราใช่ไหม <laughs> ที่ ที่แรกว่าเราว่า
下请看一下。上楼也不上楼。
ที่แรก ที่แรกเราก็ผ่าน ที่แรกเราก็ผ่านผู้ชายสองคนตรงนี้นะคะ <laughs> เข้าไปถึงข้างบนแล้ว ที่แรกเขาเห็น <laughs> ใช่ ที่แรกเราก็ขึ้นไปเขา เอ่อ เห็นว่าเราดู WeChat อยู่ เขาก็คิดว่าเราซื้อตั๋วจากแอปพลิเคชันมาแล้ว เขาก็เลยไม่ได้ถามว่าเราซื้อตั๋วหรือยัง เราก็ เออ เปิดกระเป๋า อีกสักครั้ง อีกครั้ง อีกครั้ง มีคนมาใช้บริการที่นี่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบน ไปแล้วนะคะ ถือบัตรไปแล้ว วิ่ง
那个兄弟伙把这个打的。
ถึงแม้ทัศนวิสัยจะแย่ไปหน่อยนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีแสง ขอไปถ่ายตอนที่มันยังกระเช้ายังไม่มา กระเช้าไปแล้วหนึ่งนะคะ นู่นไกลๆนู่น กระเช้าจากฝั่งนู้นมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วนะ ถึงแล้ว เราอยู่ข้างในแล้วนะคะ คนขึ้นยังไม่หมดนะคะ อ้าว น้ำหนัก น้ำหนักเต็มแล้ว วัดน้ำหนักเหมือนลิฟต์เลย โอเค ออกเดินทางค่ะ
欢迎乘坐长江索道，飞越山城，鸟瞰重庆。长江索道一九八七年正式除名，枕山跨江，通连南北，全长一千一百六十六米，是国际，而今已成为解读山城、体验重庆特色的旅游景点，
ดูหน้าเราในรถ เหนือมาจากไหนคะ
赢得了玉关山城夜看四季之说，被重庆市民戏称为全世界最长的一座桥。对岸所见就是重庆主城渝中半岛，历史上曾三次迁都，四次筑城。渝中半岛山峦起伏，九平方公里区域内地面落差高达两百多米。索道右前方不远处的那栋高楼是渝中半岛新地标白云市，形象名为朝天门山。从索道仰望，巨星翻山，造型精致可观来，以及渝中高楼群形成新，是山城地理环境的极致体现。正上方的白色建筑群是清朝湖广填四川朝的历史上
ตื่นเต้น 这个吗？哦，是。
湖广会馆，全长一千一百六十六米，是国家四 A 级旅游景区。在乘坐飞机尚属奢华消费的巴西，被市民昵称为“恐飞机”，而今已成为解读山城外形、体验重庆特色的必游景点，
อุ้ยอย่าค้างตรงนี้สิ
赢得了玉关山城夜看灯海、一座索道百百。
อย่า ในตอนเช้าเราออกจากเอ่อตี้เทียประตูนี้นะคะ เขาบอกว่า เอ่อมาตาม Facebook ของใครสักคนจำไม่ได้ เอ่อเขาบอกว่าออกจากตี้เทียมาแล้วออกประตู ห้า บี แล้วก็เดินตรงไปอีก สามร้อยแปดสิบ เมตร ก็จะถึงเลย แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ออกจากตี้เทียประตู ห้า บี เสร็จแล้วนะคะ เดินวนขวาค่ะ เข้าประตูนี้ซื้อตั๋วได้เลยค่ะ เพราะว่าเราขึ้นกระเช้าไฟฟ้าตรงตึกเหลืองๆข้างบนนะคะ